ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CPUMe นะครับ เดิมทีคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปบุกตลาดปัฐวิกรณ์ อี พี หนึ่ง ของผมนะครับ แต่เนื่องด้วยที่ผมไปแล้ว มันเป็นวันศุกร์บวกกับตลาดเพิ่งกลับมาเปิดใหม่หลังจากที่ติดสถานการณ์โควิด มันก็เลยทำให้ตลาดนะครับ ยังไม่ค่อยมีร้านค้ามาลงมาก แล้วก็ของยังไม่ค่อยมาลงเยอะเท่าที่ควรนะครับ ผมก็เลยทำคลิปนี้เป็นคลิปสรุปดีกว่า ก็คือนำมาเปิดรายการที่ห้องผมดีกว่าครับ โดยเดิมทีนะครับ ผมก็จะไปหาอะไหล่ iPhone ห้า เอส นะครับ เพื่อที่จะมาซ่อม iPhone ห้า เอส ของผมที่มีก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือเครื่องนี้จริงๆผมใช้เป็นเครื่องสำรองในการถ่ายคลิปนะครับ แล้วก็เครื่องนี้เป็นเครื่องของเพื่อนผมที่ให้มานะครับ เพื่อเป็นอะไหล่ในการซ่อมเครื่องนี้ของผมนะครับ ที่พังไปก่อนหน้านะครับ ที่พังอีกครั้งก็คือผมทำมันตก จอก็เป็นสภาพแบบนี้เลยครับ ไม่รู้เห็นไหม ก็คือสัมผัสไม่ได้แล้วก็มองไม่เห็นอะไรเลย ผมก็เลยจะไปหาอะไหล่ iPhone ห้า เอส สอง เครื่องครับ เพื่อมาซ่อม สอง เครื่องที่มีอยู่ในมือผมให้มันกลับมาใช้ได้ ในการไปซื้อครั้งนี้นะครับ มันก็มีโอกาส ห้าสิบ ห้าสิบ ที่จะเอามาซ่อมโทรศัพท์ผมได้ หรือว่าอาจจะพังไปเลย ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะใช้ได้ไหม เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่ผมทำ ก็ผมอยากให้มันใช้ได้ครับ เพราะว่าผมลงทุนกับมันไปแล้ว ผมคิดว่าราคาที่ผมไปซื้อมามันก็อาจจะถูกกว่าที่ผมสั่งอะไรจากเน็ตมาซ่อม ก็เลยเลือกที่จะไปตลาดปัดดีกว่าที่จะสั่ง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกัน ผมมีบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่ผมถ่ายมาจากตลาดให้ดูด้วย เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันก่อนเลยครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูอะไหล่ที่ผมได้มากันนะครับ สองเครื่องนี้เป็นเครื่องของผมเองนะครับ ส่วนอะไหล่ที่ผมได้มาก็เป็น เป็น iPhone ห้า เอส ที่จะเอามาเปลี่ยนซ่อมใส่ตัวสองเครื่องนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่ามันจะเปิดติดไหมครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าอะไหล่ที่ผมต้องการมันจะใช้ได้ไหม ก็คือจอ จอแล้วก็แบตครับ เพราะว่าเครื่องเนี้ย จอพัง แต่ว่าเครื่องนี้ทั้งจอพังแล้วก็ไม่มีแบต เดี๋ยวผมก็จะมาลองเปลี่ยนใส่ดูนะครับว่ามันจะเปิดติดไหม ผมจะไม่ลองเทสนะครับ ผมจะรอลุ้นเอาว่ามันจะใช้ได้ปกติไหม เพราะว่ากลัวเทสแล้วมันพังทั้งสอง <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ผมจะขอแกะดูตัวเครื่องอะไหล่ของผมก่อนนะครับ ว่าข้างในมันเป็นยังไง มันยังสมบูรณ์ไหม หรือว่ามันพังมัน อะไรไปแล้วหรือเปล่า นี่เป็นสภาพของจออะไหล่นะครับ สภาพนี้เละมาก ไม่รู้ว่าจะยังใช้ได้ไหม โอ้โห แต่ว่าข้างในก็โอเคอยู่นะครับ ก็มีรอยแกะออกไปแล้ว เหมือนเขาก็จะแกะซ่อมของเขาแล้วครับ แบตตัวนี้ก็ ต้องลุ้น ต้องรอลุ้น สำหรับอีกเครื่อง ตัวนี้มันจะเบาๆเหมือน ไม่แน่ใจครับ เหมือนมันไม่มีแบตข้างใน แล้วก็น็อตตัวนี้ไม่มีแล้ว จริงๆด้วยครับ ข้างในไม่มีแบต เครื่องมันเป็นเบาๆก็ สรุปได้ว่ามันไม่มีแบตนะครับ แต่ว่าสภาพจอเครื่องนี้ก็จะสวยกว่าเครื่องเมื่อกี้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันจะใช้ได้ไหม ห้าสิบห้าสิบครับ ซื้อของพวกนี้ โอกาส พัง ห้าสิบ โอกาสดีก็ ห้าสิบ หรือบางทีอาจจะ เจ็ดสิบสามสิบ พัง เจ็ดสิบ ดี สามสิบ เพราะว่าผมก็คิดว่ามันเป็นเครื่องที่เขาลองเช็คลองดูอะไรมาแล้วแหละ ถึงได้เอามาลงขายในกองพวก กองรวม แบบนี้ แต่เราลุ้นเนาะ อะไรหลุดเนี่ย อ๋อกล้อง โอเค เดี๋ยวผมจะขอลองเปลี่ยนดูตัวเครื่องหลักของผมก่อนนะครับ เราจะลองใช้จอนี้ดูก่อนนะครับ ตื่นเต้นอะ กลัวพังจัง โอกาส ห้าสิบห้าสิบ โห ถ้าพังนี่เสียใจมากเลยเนี่ย แต่เราก็รู้อยู่แล้วครับว่ามันเป็นยังไง จอแรก เพื่อนๆครับ <laughs> จอแรกก็ไปซะแล้ว <laughs> โห อะไรเนี่ย แนะนำเพื่อนๆนะครับ อย่าทำตามเด็ดขาดเลย เจอแบบนี้เข้าไป โอ้โห แล้วจอที่สองจะไปเหลืออะไรเนี่ย โห ไม่ขึ้นเลย แย่ครับ แย่ แต่เราก็รู้ความเสี่ยงอยู่แล้วครับ เราก็โทษเขาไม่ได้หรอก อ่า ลุ้น ตัวนี้มันมีสายขาดไปตัวหนึ่ง ไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องหรือว่าเป็นแพรของอะไร ผมไม่เชี่ยวชาญเท่าไหร่ ขอให้ติดด้วยเถอะ โห โคตรลุ้น ไม่ติด โห หยาบมาก สรุปแล้วนะครับ เจ๊งครับ สองตัว โอ้โห เราก็รู้ความเสี่ยงอยู่แล้วครับว่ามันจะเป็นยังไง ก็ เป็นที่เราเอง คือเราเราอยากลองอยากรู้ว่าเป็นยังไง ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ถือว่าทำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าไปหาอะไรอยู่ตลาดปัดจะเป็นยังไง จริงๆวันนี้ของมันไม่ค่อยเยอะด้วยแหละครับ ผมไปวันศุกร์แล้วมันไม่มีของ ของไม่มาลง ก็มีสองเครื่องเนี่ยที่มันดีที่สุด ผมก็เลยต้อง เหมือนฝืนเอามาครับ เอามาแล้วก็ใช้ไม่ได้อีก ไม่เป็นไรครับ แต่เราก็ยังมีอยู่อะไรอื่นๆ เอามาไว้เปลี่ยนเครื่องของเราอยู่ แค่ จอใช้ไม่ได้ โบเบโบเบ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ ไว้ติดตาม อี พี หน้าของเราว่าเราจะไปทำอะไรที่ตลาดปัดกันด้วยนะครับ ผม ผมไม่ยอมแน่นอน <laughs> คลิปนี้เจ๊ง คลิปหน้าต้องไม่เจ๊งครับ บ๊ายบาย